เอาผลการเสียสิทธิ์ครับทุ่งน้อยส่งก่อน
เงยหน้ารอร้อยเก้าสิบห้าเซนอ่ะ
อ่ะ มือล่างตัวตั้งของอำเภอครับสูงร้อยเก้าสิบห้าม่อนจังแก้ไปก่อนเดี๋ยวมดแดง ยังได้อยู่ที่มาที่น้องก้อยก้อยรัชวินแก้มาก่อนน้องกุ๋ยซอ เทศบาลทุ่งน้อยเซตเซตเซตตั้งมาก่อนน้องก้อยม่อนจัง ม่อนจังมดแดงแก้ไปก่อน ยังได้อยู่ที่แอนนา แอนนาแก้มาก่อนเป็นทีของม่อนจังครับตัวตั้งร้อยเก้าสิบห้ากุ๋ยแก้ไปก่อนนี่แน่ เอาแล้ว แม่ตบดีครับตบดี
ตัวเซตร้อยเก้าสิบห้าเซนอ่ะ
ตัวเซตที่สูงที่สุดของคณะกรรมการครับตอนนี้หมายเลขเก้าสิบเก้าอซอ ปิ่นดอกไม้ ยังได้อยู่ที่ทุ่งน้อย แกมาก่อนเป็นที่ของแอนนาแอนนาคนนี้เขาว่ายังได้อยู่ที่มดแดง ม่อนจัง ยังได้อยู่ ล้มเล่นเนรนาดไปแล้ว โถชีวิตม่อน ต้องสู้เพื่อเสื้อตวงสู้ไปม่อน กันแน่โค้ชบีโค้ชบีเวลาสอนก็สอนหันมาทางนี้หันไปทางโน้นเราก็งงหมดเลย ม่อนตั้งมาว่าไงวันวิสาแม่
ตาเตะเลยอ่ะ
สองหนึ่งยังไม่แน่ เอาละเป็นทีกันน้องก้อย เก๋ ยังได้อยู่ที่เบาหวิวแอนนาแก้มาก่อน วันวิสา หมดแดง ทุ่งน้อยได้บุกแล้วครับตอนนี้ทุ่งน้อยโยนขึ้นมาเก๋ตั้งได้มอนตั้งดี มดแดงแก้ไปก่อนเล่นเหนียวครับวันนี้ทั้งคู่ ทักษะแน่นในกันทั้งคู่แก้มาก่อนเป็นทีกันน้องก้อยก้อยตั้งมายังได้อยู่ที่ เสมียนตา อีกเดียวครับลุงนี้ เส้นจะแดงผ่าแปดครับผ่าเก้า ขอบคุณลุงปืนครับเก็บบอลให้ด้วยวันนี้ มือล่าง ก้อยรัชวิน ม่อนจัง ต้องแก้ไปก่อนครับตอนนี้ยังอยู่นะครับทุ่งน้อย เป็นทีของทุ่งน้อยได้บุกแล้วโอ้โหปิดดอกไม้ลูกนี้ เออ มาที่ หมายเลขห้าของทุ่งน้อยครับวันนี้ปีหนึ่งจะยิ้มสักครั้ง เสือยิ้มยากครับวันนี้
ปีงยิ้มหัง
ปีหนึ่งยิ้มครั้งครับเป็นเดือนสามกีฬาภายในตำบลสิบเอ็ด สิบสองเจอกัน ข้ามไป ยังได้อยู่ที่ทุ่งน้อยแอนนาแอนนาก็นี่ก็ว่า มดแดง เก๋ ยังได้อยู่ที่ทุ่งน้อยโยนมาก่อน วันวิสา ม่อนจังตั้งดีวันวิสานี่แน่ ตอบไปไม่รู้มั่งไผ่เป็นไผ่ แกมาก่อน ม่อนจัง วันวิสา โอ้เสมียนตาโดดเหยงเลยครับลูกนี้ โอ้ หนึ่งต่อห้าโอ้แต้มไหลมาเทมาเลย
เอาให้ชัวร์ดิเราอะใครเล่นอ่ะ
อยู่น้องเบาหิว ข้ามมาเป็นดอกไม้ มดแดง เหมียนตา
เอาดีๆใจเย็นใจเย็น
เอาละครับไปไกลๆเลยครับตอนนี้ ยังได้อยู่ที่ มอนจัง แก้มาก่อนมดแดงนี่แน่ ได้แต้มแล้ว เป็นทีของปกครองครับ โดยผู้เล่นสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มอนจังจากญี่ปุ่นครับเลย
สูงที่สุดในทีม
ย่อยืดแล้วก็มือล่างเซิร์ฟดี ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ที่ทุ่งน้อยปิดดอกไม้ก้อย ก้อยขึ้นมาแก้ไปก่อน ไม่ถึงซะแล้ว ขอเวลานอกครับปกครองขอเวลานอกครั้งที่หนึ่ง
เออโค้ชต้องเอาดิโค้ชอ่ะ
ในเซตที่หนึ่ง
ปล่อยแต้มไหลจังเลยโค้ชอ่ะ
อ่า <laughs> คู่ต่อไปครับคู่ต่อไปอบตท่าบัวอบตท่านั่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยท่าขมิ้นเทศบาลตำบลท่าเสาโอ้โห แม่น้องครับ ใครไม่ได้ดูนี่โอ้โหถือว่าพลาดอย่างใหญ่หลวงใหญ่โตโหระทึก เฮ้ยยังยังยัง ยังตื่นอยู่ตื่นอยู่ตื่นอยู่ ตื่นอยู่ แดง พอแล้วพอแล้วพอแล้วเป่าเลย เป่าเลย เอาปกครองสู้ทุ่งน้อยก็สู้เว้ย เซตที่หนึ่งครับเจ็ดเจ็ดต่อสอง โดย สุดสวยจากเทศบาลทุ่งน้อยครับ มือล่าง ปิ่นดอกไม้ ขอเป็นตัวครับอสแหม่สอสอพักก่อนครับได้เล่นอีก เอาแล้วครับเอามาดามปลาลงไปแล้ว มือล่างมาดามปลาผู้บรรยายไม่เล่นด้วยครับโอ้โห เก้าต่อสอง ยังได้อยู่ที่ทุ่งน้อยครับ ย่อยืด ชุดพร้อมเที่ยวตั้งได้ดวงมดแดงก้อย ก้อยขึ้นมาแล้ววันวิสาแก้ไปก่อน เซตมาย้อนสอนทันที ยังได้อยู่ว่ายังไง ไม่ข้ามครับโอ้โห สิบต่อสองแปดแต้มไม่ห่างครับ ยังมีโอกาส ถ้ายังไม่ถึงสิบห้าก็มีลุ้นตลอด หมดแดงตั้งดี มือล่าง ยังได้อยู่ที่มาดามปาแก้ไปก่อนมาดามปาต้องแก้ไปก่อน แอนนาแอนนาแอนนาเอาละมาแล้วทีนี้เอา ปกครองเริ่มจี้เข้ามาแล้วก็ทีนี้
ประจวบประจวบคีรีขันธ์ ประจวบประจวบ
อะไร
คู่แรกของประจวบ
เอติคิวไง
นะ
เป็นคู่แรกของประเทศเหรอ แหมนี่โอ้โดนครับ โดนฟ้าครับโดนดาวอังคารครับ แต่ตอนนี้โค้ชใหญ่ครับหมอแก้วมาแล้วโค้ชใหญ่ของเทศบาลท่าเสา โค้ชใหญ่เลยใหญ่จริงๆพร้อมทั้งผอ.กองสาธารณสุขครับแม่ ได้แต่แล้วจี้เข้ามาโดยหมายเลขสิบเจ็ดก็ในวันวิสา เมื่อคืนก็ ยังได้อยู่ที่มดแดง ก้อยรัชวินเก๋สายพิฆาต ยังได้อยู่ที่ย้อนมา เอาละครับตอนนี้เขมรตาขึ้นหน้าแล้วเอายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่แก้กันมาเอาละทีนี้ แก้ไปก่อนเป็นทีของทุ่งน้อยได้บุกแล้ว ตั้งได้ว่ายังไงแย่งกันเล่นดีกว่าไม่ออก แม่
เกมเร็วเยอะ
แข่งก็ขาแข็ง
โอ้โหใหญ่ดี โทรศัพท์เข้า
เสือยิ้มยาก โอ้โหในสายเข้าตลอดเลยถามเรื่องกีฬานี่แหละยังไม่จบที่จบเกมนี้ก่อนเดี๋ยวโทรกลับย้อนขึ้นมายังได้อยู่ที่ทุ่งน้อย ย้อนขึ้นมาสมต ก้อยสมต แย่งกันแล้ว ไม่เสียงภาษาไทยครับแม่สายพิฆาตไม่ได้โชว์อะไรกันเนี่ย แต้มสุดท้าย โยนขึ้นมาม่อนย้อนสอนทันทีเอา ทุ่งน้อย วี ไอ พี วี ไอ พี เออต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นทำถูกแล้วทุ่งน้อยหนูทำถูกแล้วล่ะเออเรารอกันก่อนเรารอกันก่อน เออ เรารอกันก่อน มาตีน้องก้อย ก้อยเสิร์ฟล่างมายังได้เพื่อแอนนา แอนนาแก้มาก่อนขวัญวิสาโห ปิดเซตไปเลยครับเป็นว่า เทศบาลทุ่งน้อยเบียดชนะปกครองไปสิบห้าต่อห้าครับ